ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะมาที่แก่งบางระจันนะคะ จากจุดตรงนี้นะคะ ตรงป้ายนี้นะคะ และตรงนี้ก็ถนนสิ้นสุดแล้วนะคะ เนี่ยถนนตรงนี้สิ้นสุดนะคะ แต่ว่าเลี้ยวเลี้ยวขวา รู้สึกจะเลี้ยวขวาไปตรงนี้ได้นะคะ ไม่รู้จะไปไหนต่อ แต่ตอนนี้ก็คือเราขับรถ survey นะคะ คือเราไม่เคยมานะคะ อันนี้ชุมชนท่องเที่ยวแก่งบางระจัน แปดร้อย เมตรนะคะ ก็นี่ค่ะ เราก็กำลังจะเข้าไปกันนะคะ ไปดูแก่งสิ โอ้โห นี่ข้างบนก็รู้สึกจะเป็นเอ่อ นี่ค่ะ ก็เนี้ย ปฏิบัติการป้องกันรักษาป่านะคะ ส่วนเนี่ยค่ะ ก็เข้าไปดูเป็นดูไปแก่งนะคะ แก่งบางระจันนั่นเอง โอ้ มีมอเตอร์ไซค์ออกมา แปดร้อยเมตรก็ ก็ไม่ไกลเนาะ อืม แต่ดูอึมครึมมากเลยนะเนี่ย อุ้ย ดูอึมครึม แก่งเนี่ยมันจะเหมือนน่ะ เหมือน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 เขาเรียกอะไรนะ ภาษาอังกฤษก็พลเหรอ พลอะแก่งเนาะ มันก็จะเหมือนน้ำเนิ้ม
What? It's small lake. Yeah, it's a pond.
อ๋ อ
Pond.
small lake นะคะ ลุงคิดบอก นี่นะคะ เป็นเหมือนแบบ เป็นแก่ง เป็นแอ่ง เป็นน้ำนะคะ
Oh.
อันนี้มี อ๋อ มีคนมาจอดดูด้วยป่ะ อ๋อ มีหมาด้วยป่ะ โอ้โห นี่ข้างๆ ข้างๆก็ ไปได้ไหมน่ะ เขามีรถมาจอด โอ้โห นี่น่าจะเป็นสวนถั่วสวนอะไรของเขานะคะ อืม นี่ค่ะ เป็นสวนถั่วสวนอะไรเขา คนทำไร่ทำฟาร์มหรือเปล่า อืม น่าจะเข้ามาจอด นี่ค่ะ มีมอเตอร์ไซค์เขาด้วยนะคะ มาจอดทำไร่ เออ ใช่นู่น จอดทำไร่ทำอะไรเขา โอ้โห นี่ค่ะ
Ah, what's that?
อันนี้ถั่วไง ถั่วฝักยาวไง
Ah,
อันนี้ long peanut ไง
yeah, yeah, yeah.
long peanut
Beans. Ah, the
เออ
beans. Yeah,
long peanut อืมเออ
long beans.
สวนถั่วฝักยาว นี่นะคะทางไปแก่งกระจานของเรา เออ ที่ที่นี่ก็ก็ a lot เนาะ for tourist เนาะ นี่ไง เหมือนข้างล่างเป็นเป็นเหมือนน้ำน้ำตกนี่ไง
Ah,
นู่นค่ะ เห็นไหม
ah, beautiful.
เออ นี่นี่จุดชมวิวตรงนี้ก็ได้เนี่ย
Uh,
เห็นไหม
okay, I can go down there.
เออ นี่ค่ะ เป็นเป็นเหมือนน้ำตกเลยอะเออมันเหมือนมันเชื่อมกับน้ำตกอะลุงคิด
Mm-hmm. Oh wait, can go down.
เอ อ เออลุงคิดบอกเออ โอ้โหแต่ตรงนี้เหมือนถ้ำเลยอะต้นไม้ไม้ไผ่อะ เหมือนเป็นถ้ำเลยอะ นี่ โอ้โห นี่ค่ะ โอ้โห แก่งกระจายค่ะ โอ้โห ได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะ นี่แหละ นี่แหละ จะประมาณตรงนี้ค่ะ ที่จอดรถนี่ค่ะ เขาก็จะมีโต๊ะให้นั่งตรงนี้นะคะ เออ เนี่ย
Yes, survey here a little bit, huh?
เออ เออ survey ตรงนี้นี่แหละ
It's not closed.
เออ ไม่ ไม่ เขาไม่ปิดหรอก เพราะตรงนี้มันไม่ใช่จุดอะไรอ่ะ มากมาย มีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีห้องน้ำ โอ้โห
Oh no.
นี่ค่ะธรรมชาติ
Good God.
ธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีห้องน้ำด้วยนะคะ นี่ นี่ค่ะ แก่งกระจาย นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ โอ้โห นี่เรามาแต่เช้า มีเรือด้วยนะคะ แล้วก็ โอ้โห นี่ค่ะ แก่งบางละจิก อันนี้แก่งบางละจิกอ่ะ อ่ะ ลุงคิดบอกว่าให้ไปตรงนี้ นี้นะคะ อือโอ้โห นู่น โอ้โห โซดาไป survey ก่อนเลยฮะ คือ survey โซดาอย่าไปกระโดดนะลูก มันจะเปียก no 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 โซดา ไม่เอา เดี๋ยวเปียกรถ โอ้โห โซดาแบบว่า
She will not jump. If she jump.
เออ บางละจันค่ะ นี่ค่ะ แก่งบางละจันนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ แก่ง ว้าว อุ้ยดีค่ะ โอ้โห นี่คือแก่งเลยนะคะ เงียบ โอ้โห นี่ต้นยางใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย แบบว่าต้นยางแบบอะไรใหญ่มาก เฮ้ย โซดาเป็นไง ไป survey เออ ไป survey แล้ว ทุกอย่างโอเคไหมลูก โอ้โห ดูนะคะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง ดูโซดารู้สึกหลั่นล้ามากเลยนะคะ โซดา <laughs> เอานางมาก็ดีค่ะ นางไป survey นะคะ แมลง แมลงหรือว่างูเงอนี่หนีหมดเลยนะคะ เหมือนเคลียร์ทาง เคลียร์ทางให้เราดีมากเลย อืม นี่ โอเค โอ้โห นี่ค่ะ มันเหมือนเป็น เป็น เป็นแก่ง เป็นแอ่งนะคะ ตรงนั้นก็มีจุดให้ลงด้วยนะคะ เห็นไหม เขาบอกมีแมงกะพรุนด้วยเหรอ อ๋อ มีแมงกะพรุนด้วยเหรอน่ะ เห็นไหมคะ ป้าย ป้ายขาวๆ โซดา มีแมงกะพรุนด้วยนะลูก no โซดา don't no ห้ามนะ มีแมงกะพรุนนะ no don't ดูโซดาจะทำอะไรคะ นางเห็นน้ำไม่ได้ค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ โซดาเนี่ย เซซิลี่มีไอ้นั่นด้วยนะ ไอ้วุบวุบวุบอ่ะ ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเรียกอะไร แมงกะพรุนอ่ะ you see look poster อ่ะ
Oh,
เออ มีวุบวุบวุบด้วย
jellyfish.
ไม่รู้อะภาษาอังกฤษไม่รู้เรียกอะไรอะแต่ภาษาไทยคือแมงกะพรุนนะคะ นู่นนะคะน้ำ อุ้ยทำไมขนลุกอะ เออป้าเพชชี่รู้สึกขนลุก ยุบยาบเลยค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ คือเป็นคนที่แบบ แปลกค่ะ ถ้าเกิดเห็นน้ำกับอย่างนี้นะคะ จะรู้สึก รู้สึกหลอนๆนะ มายืนคนเดียวนี่ไม่กล้านะคะ คือเห็นอ่ะเป็นสาวมั่นแบบนี้นะคะ แต่ว่า เราก็มี limit นะ <laughs> คือไม่รู้แปลกอ่ะป้าเพชชี่เป็นคนที่กลัวน้ำตกอ่ะ เออไม่รู้แบบว่ามีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับอ๋อใช่ใช่ค่ะ ตอนเด็กป้าเพชชี่เคย เคยอ่ะตกน้ำแล้วแบบว่าเหมือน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 แบบว่า เหมือนโดนน้ำอ่ะน้ำในหมู่บ้านมันเป็นเขื่อนไงฮะมันจะน้ำมันจะไหลแรงกว่านี้นะก็ไปขุดเขื่อนในหมู่บ้าน แล้วทีเนี้ยแม่ป้าเขาก็ไปนั่งซักผ้าเพราะเมื่อก่อนมันไม่มีประปาใช่ไหมอันนี้ก็คือเล่าเรื่องเลย มันเลยเป็นความทรงจำค่ะ รู้สึกตอนนั้นป้าเพชชี่จะอายุประมาณห้าหรือสี่ขวบไม่แน่ใจนะคะ ทีนี้มันกั้นมันกั้นมันเหมือนกับว่ากั้นเขื่อนเลยคนก็นั่งซักผ้าอยู่ข้างบน ทีนี้ป้าเหมือนมีผู้หญิงนะคะมาเล่นกับป้า เป็นเด็กหรือเป็นผู้หญิงสวยอะทีนี้มันเหมือนป้าครึ่งหลับครึ่งตื่นแต่ป้าก็อยู่ในน้ำนะ แต่ทีนี้เขากวักมือ ป้าก็กระโดดจึ้งจึ้งจึ้งคือจริงๆอ่ะป้าก็เกาะปูนอยู่แล้วแหละมันจะแล้วมันจะมีรูให้น้ำไหล ทีนี้ป้าก็อยู่ตรงอ่ะปูนยาวๆนี้กระโดดจึ้งจึ้งทีนี้ให้เหมือนคนนั้นเขาเรียกให้ป้ากระโดดไปตรงที่น้ำมันพัดอะค่ะ คือมันเหมือนมันเหมือนหลับเหมือนหลับจริง ๆ เลย เหมือนฝันอะ ทั้งๆที่ตัวเองอยู่ในน้ำเล่นน้ำปกติแต่อยู่ๆมันเหมือนหลับไปเลย ทีนี้พอป้ากระโดดไปอีตรงอ่ะที่น้ำพัดแรงๆมันก็พูดไปเลย มันพัดป้าไปนู่นเลยค่ะ ไกลเลย จนมีพี่คนนึงเป็นผู้ชายอ่ะร่างอ่าอ่าหนุ่มในหมู่บ้านอ่ะแม่ป้าเขาจะจำชื่อได้เขาเห็นเฮ้ยเด็กเด็กโดนน้ำพัดโซดาอย่าลูกเด็กเด็กโดนน้ำพัดไปเขากระโดดลงไปช่วยค่ะที่ตอนนั้นมันเหมือนกับเขามาช่วยเราเหมือนเราแบบว่าคืออ่าเหมือนเราแบบ ไม่หายใจไม่อะไรไปแล้วอย่างนั้นอ่ะ มันก็เลยเป็นความทรงจำมาถึงทุกวันนี้พอป้าเห็นแบบนี้นะคะพอเห็นน้ำตกและน้ำไหลไปป้าจะขนลุกขึ้นมาเลย เออ มันเป็นความทรงจำแต่เด็กมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเรานั่นเองนะคะ นี่นะคะก็คือแก่งกระจันนะคะ แก่งกระจันนั่นเองโซดาหาทางลงน้ำค่ะ อย่าลงนะ ห้าม อย่าลง แก่งกระจันนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศก็มีต้นยางเนาะ อุ้ยน่าจะหลายร้อยปีเนี่ยนี่ค่ะ ต้นยาง จนเขาเอาผ้าทรงผ้าสีมาผูกนะคะ แล้วก็มีเรือด้วยมีเรือเห็นไหม มีเรืออยู่ข้างบนอย่างนั้นนะคะ โซดาแม่บอกแล้วนะ มีแมงกะพรุนนะ ฉันไม่ช่วยนะ ฉันยิ่งขนลุกอยู่เนี่ย เดี๋ยวหา เดี๋ยวหาว่าแม่ผู้ใจดีไม่เตือนนะฉันนี่ขนลุกอยู่เนี่ย เห็นอย่างนี้แล้วไม่รู้อ่ะ มันมันมันขนลุกตลอดเลย ก็เลยเป็นคนไม่ค่อยชอบไปเที่ยวน้ำตก พูดตรงๆนะคะ มีความทรงจำ I look this นะ I scare มาก because in the uh, when I the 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 kid I have the this water ที่ I tell you before take I ฟืดไปเลยอ่ะ in the หมู่บ้าน พอเห็นน้ำแบบไหลๆอย่างเงี้ยจะกลัวขึ้นมาเลยค่ะ มันเหมือนแบบมันมันจำภาพเก่าๆที่เรานั่นได้อะ นั่นแหละเนาะนี่คือเหตุผลนะคะทำไมมาเจอแบบนี้แล้วขนขนลุกขนพลองสยองเกล้านั่นเองนะคะ ตรงนี้น่าจะลึกนะเนี่ยเขาบอกว่า น้ำเขาบอกว่ามีคนเขาบอกว่าเนาะโบราณโบราณเขาบอกว่าน้ำขุ่นน่ะ อย่ากลัวมันไม่ลึก แต่น้ำใสนะให้กลัว อันนี้ไม่จริงนะคะเขาเป็นคำเปรียบเทียบเฉยๆนะคะ เนี่ยน้ำนิ่งอย่างเงี้ย จะไหลลึกนะคะ น้ำนิ่งๆเนี่ยคุณลองกระโดดลงไปนะข้างล่างอ่ะไหลลึกนะ ยิ่งน้ำนิ่งๆและดำๆแบบนี้นะคะ ที่มันดำเพราะอะไรคะมันหามันหาพื้นดินไม่เจอค่ะ มันก็เลยมันจะลึก เขาบอกไอ้จุดไหนดำๆแต่บางคนก็บอกว่าน้ำขุ่นอย่ากลัวน้ำใสให้กลัวเพราะน้ำขุ่นน่ะ มันมันจะอยู่ใกล้ดินมันก็เลยขุ่น แต่ถ้าน้ำใสเนี่ยมันอยู่ห่างจากดินนะคะ แต่ถ้าในลักษณะอย่างนี้นะคะถ้าดำๆอย่างเงี้ย มันลึก โซดา อย่าให้เรียกหลายรอบนะลูก มันลึกนะแต่ตรงนั้นไม่ลึกมองเห็นมองเห็นอ่ะโขดหินอยู่ นางจะหาทางลงค่ะ หาทางลงน้ำคืออ่าเป็นน้องหมานี่ก็ดีอยู่อย่างนะคะ เขาไม่กลัวอะไรเนาะ คือ เหมือนสัตว์โลกผู้น่ารักนะคะ เหมือนเขาแบบเขาเห็นธรรมชาติแล้วเขาจะตื่นเต้นเนาะ แต่มนุษย์เราเนี่ยกลับกลัวนู่นกลัวนี่นะคะ อุ๊ยกลัวนั่นกลัวอะไร แต่ดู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 โซดาค่ะ ดูโซดาเป็นตัวอย่าง คือดูสัตว์โลกที่น่ารักของเรา น่ะ ลงจนได้นะโซดา no bye bye go ไปคริส ไป
You see this big tree?
Big tree ใช่ถ่ายไป แล้วลุงคิดบอกว่าทำไมต้นไม้ต้นนี้สูงจัง
Look at this big.
โอ้โหกิ่งเนี้ย you see ตรงเนี้ย มัน look like ลังอะไรหรือเปล่า
It's three, four hundred years old.
ลุงคิดบอกว่าน่าจะสี่ร้อยปีเห็นไหมคะ ดูด้านบนนะคะ นี่ดูด้านบน เออ โอ้โห ขนลุกว่ะลุงคิด ขนลุกมากเลย ขนลุกยังไงก็ไม่รู้ว่ะ ปะ hair stand up ละ I don't know why my hair stand up a lot เลยอะ อืม มันดู มันดู ยังไงก็ไม่รู้อธิบายไม่ถูกอ่ะ โอ้ แล้วมันคึมๆด้วยไง อุ๊ย hair stand up ไปละเด้อจ้ะ อยู่บ่ได้แล้ว อ้าว เฮ้อ <laughs> นี่ก็ตามเลยนะ เออ ทั้งหมาทั้งคนนะคะ ตามขึ้นตรงไหนอะ ขึ้นตรงบันไดดีกว่า นี่ วิดูขนลุกจังเลยอะ คนแขน stand up สวยไปดีกว่า เออ โซดานำหน้าเลยนะ อาย บรรยากาศด้วยไง บรรยากาศด้วยอ่ะ คือ คือ อุ้ย เข้าไปข้างในนั่นคืออะไรอ่ะ
Come walk.
เหรอ
Yep.
คิดบอกว่าเดินไปข้างในต่อสิ เออ พอขึ้นมาข้างบนเห็นไหมคะ พอไม่อยู่ในจุดที่เรามีความทรงจำ เราก็จะรู้สึกแบบว่าไม่ค่อย
Dharma practice place, five hundred meters.
อะไร ห้าร้อย เมตร คือ อ๋อ เขาบอกว่าห้าไม่ เอารถไปได้
Why? I want to walk.
แล้ว ยูจะมา stop car อยู่ตรงนี้เหรอ
Yes. There's nobody here, boy. I want to walk.
มึงคิดบอกว่าไม่มีใครอยู่ตรงนี้ งูเงอจะไม่เข้ารถเหรอ
If you don't want to walk, you stay.
มึงคิดบอกว่าถ้าไม่ไปก็ยืนรอตรงนี้ ฮะ เรื่องอะไรอ่ะ <laughs> อุ้ย ลุงคิดแล้วกระเป๋าไออ่ะ my bag in the car
Wait here. I just go lock the car.
อุ้ย
But I will not driving here.
ลุงคิดบอกไม่ไม่ไม่ขับแน่นอนนะคะ แล้วเกิดถ้าป้ามั่นใจก็อยู่ตรงนี้คนเดียวนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ขอการันตีค่ะ ฉันไม่อยู่หรอกโอ้ยต้นไม้ต้นนี้ ใหญ่มาก โอ้โห ไม่รู้กี่ต้นนะคะ เขาไปรวมกัน โอ้ย ดูอ่ะ โอ้ย บางทีมันก็แบบใหญ่เกินก็ดูน่ากลัวเนาะ เออ ใหญ่เกินก็ดู เป็นเพราะฉันเล่าเรื่อง เรื่องหลอนมากไปหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เก็บมาหลอนตัวเอง <laughs> เออ คิดล็อกรถละ อืม ไป โอเค เดี๋ยวอันนี้เอาเอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเดินลงไป เพราะว่ากลัวมันจะยาวไปค่ะ กลัวมันจะยาวไป อ่ะ เดี๋ยวเป็นอีก อีก อีกคลิปต่อไปแล้วกันค่ะ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะ เรา real time ค่ะ